น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านนฤมล วุฒิการ ผู้เดินมรรคระดับวิชาปฐมฌานวิชาจตุตถฌานนะ วิชาฌานสี่นะครับก็วันนี้ก็จะมา สาธยายพระสูตรใช่ไหมครับอังคิกสูตรวิชาอังคิกสูตร ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยนะครับสาธุ
เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมน้อมกราบสาธุท่านอาจารย์ก่อนเจ้าค่ะ วิชาอังคิกสูตร สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกษุทั้งหลาย ก็การเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม บรรลุปฐมฌาน เธอทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่น เอิบอิ่มซาบซ่านด้วยปิติ และสุขเกิดแต่วิเวก ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่ง กายของเธอทั่วทั้งตัว ที่ปิติที่ปิติและสุขเกิดแต่วิเวกจะไม่ถูกต้อง เปรียบเหมือนพนักงานสงสนาน หรือลูกมือพนักงานสงสนานผู้ฉลาด จะพึงใส่จุนสีตัว ใช่ไหมเจ้าคะ จุนสีตัว
เออใช่ใช่
จุนสีตัว
สาธุ
ลงในภาชนะสำริดพรมด้วยน้ำหมักไว้ ตกเวลาเย็น ก้อนจุนสีตัว ซึ่งซึมไปจับติดทั่วทั้งหมด ย่อมไม่กระจายออกไป ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้น เธอทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่น เอิบ เอิบอิ่มซาบซ่าน ด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวก ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่ง กายของเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขเกิดแต่วิเวก จะไม่ถูกต้อง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยห้า ที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐข้อที่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุทุติยฌาน อันมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน มีธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปิติและสุข เกิดแต่ เกิดแต่สมาธิ เธอทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่น เอิบอิ่ม เอิบอิ่ม ซาบซ่าน ด้วยปิติและสุขเกิดแต่สมาธิ ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่ง กายของเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขเกิดแต่สมิ เกิดแต่สมาธิจะไม่ จะไม่ถูกต้อง
แต่วิเวก
เกิดแต่สมาธิเจ้าค่ะ ทุติ
ที่ ปิติ ของข้างบนใช่ไหม
ข้อที่
สาธุด้วยปิติและสุขมันเกิดจากสมาธิไม่มีเส้นไหนๆแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัว ที่ปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกจะไม่ถูกต้อง
ทุติยฌานนะเจ้าค่ะ
วิเวก สาธุใช่ใช่
เจ้าค่ะ เกิดแต่สมาธิใช่ไหมเจ้าค่ะหรือว่าเกิดแต่วิเวกนี่ปฐมฌาน
เอ่อชุดชุดแรกของปิติจะเป็นเกิดแต่สมาธิ แล้วก็ไม่อ่า ซึ่งสภาวะของที่พระองค์ทรงตรัส นะครับ
เจ้าค่ะ
ที่ เป็นการบรรลุทุติยฌาน นะครับ
เจ้าค่ะ
พอเข้าใจไหม
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
จากข้อที่หนึ่ง อ่ะเชิญ
ข้อที่หนึ่งนี่เกิดแต่วิเวก
เกิดจากสมาธิไม่มีประเทศไหนในแห่งกายของเธอ ทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกจะไม่ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมเกิดจากสมาธินั่นคือทุติยฌานแต่ถ้าวิเวกก็คือมาวิชาปฐมฌาน
เจ้าค่ะ
จะไม่ถูกต้อง อันนี้พระองค์กำลังกล่าวตรงนี้อยู่เชิญต่อได้
เปรียบเหมือนห้วงน้ำลึกที่ ที่มีน้ำปั่นป่วนไม่มี ไม่มีไม่มี ทางไหลมาได้ ทั้งในด้านตะวันออกด้านใต้ด้านตะวันตกด้านเหนือ และฝนก็ไม่ตกเพิ่มตามฤดูกาล แต่สายน้ำเย็นพุขึ้น จากห้วงน้ำนั้น และจะพึงทำห้วงน้ำนั้น ให้ชุ่มชื่น เอิบอาบเอิบอาบ ซาบซึมด้วยน้ำเย็น ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งที่ ห้วงน้ำนั้นทั้งหมดที่น้ำเย็นจะไม่พึไม่พึงถูกต้อง ฉันใด ภิกษุทั้งหลายก็ฉันนั้นแล ไม่มีเอกเทศอืม เธอทำกายนี้ นี้แหละให้ชุ่มชื่น เอิบอิ่มซาบซ่าน ด้วยปิติ และสู่เกิดแต่เกิดแต่สมาธิใช่ไหมเจ้าคะ
สมาธิ
เกิดแต่สมาธิ
สมาธิ
ไม่มีเอกเทศไหนไหนแห่ง ไม่มีเอกเทศไหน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 แห่งกายของเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขเกิดแต่สมาธิจะไม่ถูกต้อง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐข้อที่สอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกษุ มีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยงามนามกายเพราะปิติสิ้นไป บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้ มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เธอทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่น เอิบอิ่มซาบซ่าน ที่สุขอันปราศจากปิติ ด้วยสุขอันปราศจากปิติ ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัวที่สุข ปราศจากปิติจะไม่ถูกต้อง เปรียบเหมือน ดอกอุบล
ดูดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือน
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนในกออุบล กอบัวหลวง หรือกอบัวขาว ดอกอุบล ดอกบัวหลวง หรือดอกบัวขาว บางเหล่าเกิดในน้ำ จะ บางเหล่าเกิดขึ้นในน้ำ ไม่พ้นน้ำ ยังไม่พ้นน้ำ จมอยู่ในน้ำ อันน้ำหล่อเลี้ยงไว้ ดอกบัวเหล่านี้ ชุ่มชื่น เอิบอิ่ม ซาบซึมด้วยน้ำเย็นตลอด ตลอดยอดตลอดเหง้า ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งดอกอุบล ดอกบัวหลวง ดอกหรือดอกบัวขาว ทั่วทุกส่วนที่น้ำเย็น จะไม่พึง ถูกต้องฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแล เธอทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่น เอิบอิ่ม ซาบซ่าน ด้วยปิด้วยสุขปราศจากปิติ ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัวที่สุขปราศจากปิติ จะไม่ถูกต้อง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
นี้นี่เป็นการกล่าว
นี้เป็นการ
เจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐข้อที่สาม
นี้เป็นการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐข้อที่สาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุ จตุตฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสและโทมนัสก่อนๆได้มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เธอนั่งแผ่ไปทั่วกายนี้แหละ ด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่ง กายของเธอทั่วทั้งตัวที่ใจบริสุทธิ์ผ่องแผ้วจะไม่ถูกต้อง เปรียบเหมือนบุรุษจะพึงนั่ง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกับขอขมาเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือน บุรุษจะพึงนั่ง คลุมตัวตลอดศีรษะด้วยผ้าขาว ไม่มีเอกเทศไหนไหนแห่ง ที่ กายทุกๆส่วนของเธอที่ผ้าขาวจะไม่พึงถูกต้อง ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแล เธอทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่น เอิบอิ่มซาบซ่าน ไม่ขออภัยเจ้าค่ะเธอนั่งแผ่ไปทั่ว
ภิกษุก็ฉะนั้นแลเธอนั่งแผ่
เธอนั่งแผ่ไป
ไปทั่วกายนี้แหละ
ทั่วกายนี้แหละด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีเอกเทศไหนไหนแห่งที่กาย กายของเธอทั่วทั้งตัวที่ใจอันบริสุทธิ์ ผ่องแผ้ว จะไม่ถูกต้องดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐข้อที่สี่เจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
สาธุ
มีอีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมถือด้วยดีทำไว้ในใจด้วยดีใคร่ครวญด้วยดีแทงตลอดด้วยดีซึ่งปัญจเวกขณนิมิตด้วยปัญญาเปรียบเหมือนตนคนอื่นพึงเห็นคนอื่นคนนั่งพึงเห็น คน คนยืนพึงเห็น
นั่ง
ขออภัยเจ้าค่ะคนคนยืนพึงเห็นคนนั่งคนนั่งพึงเห็นคนนอน ฉันใด
ฉันใด
ภิกษุก็ฉันนั้นแลเธอย่อม ถือด้วยดี ทำไว้ในใจด้วยดีใคร่ครวญด้วยดีแทงตลอดด้วยดีซึ่งปัญจเวกขณะ ปัญจเวกขณะนิมิตด้วยปัญญาดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐข้อที่ห้าเจ้าค่ะ
สาธุ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ดูก่อนที่สุมา
เมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ อันภิกษุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ภิกษุจะโน้มน้อมจิตจิตไป เพื่อกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมที่จะพึงแจ้งที่จะพึงทำให้แจ้งอันยิ่งด้วยธรรมใด
ทำให้แจ้งด้วยปัญญา
เธอย่อมถึงความเป็นผู้เป็นพยานในธรรมนั้นๆในเมื่อเหตุมีอยู่ เปรียบเหมือนหม้อน้ำ หม้อน้ำตั้งอยู่บนที่รอง เต็มด้วยน้ำเสมอขอบปากพอที่กาจะดื่มได้บุรุษผู้มีกำลังพึงเอียงหม้อน้ำนั้นไปรอบๆน้ำนั้น น้ำพึงกระชอก ได้ มาได้หรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ออกมาได้เลย
ออกกระชอกออกมาได้หรือ ภิกษุทั้งหลาย กราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้า
ภิกษุก็ฉะนั้นเหมือนกันเมื่อสัมมาสมาธิ
ภิกษุก็ ดูก่อนภิกษุภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ อันภิกษุเจริญแล้วทำให้มากแล้วอย่างนี้ภิกษุน้อมน้าวจิตไป เพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญา อันยิ่งซึ่งธรรมที่จะทำให้แจ้ง ที่จะพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งใดๆ เธอย่อมถึงความเป็นผู้เป็นพยานในธรรมนั้นๆ ในเมื่อเหตุมีอยู่เปรียบเหมือนสระน้ำที่ภูมิภาคอันราบเรียบ กว้างสี่เหลี่ยม กั้นด้วยทำนบ เต็มด้วยน้ำเสมอขอบปากพอที่กาจะดื่มได้ บุรุษผู้มีกำลังพึงเปิดทำนบ สระนั้นทุกๆด้าน น้ำก็พึงไหล
พึงน้ำไหลออก
น้ำจะพึงไหลออกมาได้หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย กราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ อันภิกษุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ เธอโน้มโน้มน้อมโน้มน้อมจิตไป ทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรม ที่จะพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งใดๆ เธอย่อมถึงความเป็น ผู้ควรเป็นพยานในธรรมนั้นๆ ในเมื่อเหตุมีอยู่เปรียบเหมือน รถม้าที่เทียม แล้วจอดอยู่ทางใหญ่ สี่แยก มีพื้นราบเรียบ มีประตักวางไว้ วางไว้ข้างบน คนฝึกม้า ผู้ขยันชำนาญในการฝึก ขึ้นขี่รถ ถือเชือกด้วยมือซ้าย
นั่นแล้วถือเชือกด้วยมือซ้าย
นะถือเชือกด้วยมือซ้าย ถือประตักด้วยมือขวา พึงขับรถให้เดินหน้าบ้าง ถอยหลังบ้าง ได้ตามต้องการ ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ
ภิกษุก็เหมือนกันเมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐ
กราบขอขมาเจ้าค่ะ ภิกษุก็เหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสัมมาสมาธิที่ประ ที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ อันภิกษุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ภิกษุโน้มน้อมจิตไป เพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ที่จะพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ใดๆ ถ้าเธอมุ่งหวังว่า เราพึงแสดงฤทธิ์ได้หลายประการคือ คนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ พึงใช้อำนาจทางกายตลอด ไปไปตลอดพรหมโลกก็ได้ เธอย่อมถึงความเป็นผู้ควรเป็นพยานในธรรมนั้นๆในเมื่อเหตุมีอยู่ ถ้าเธอมุ่งหวังว่า เราพึงได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่อยู่ใกล้ไกล ด้วยทิพยโสต อันบริสุทธิ์ ล่วงโสตของมนุษย์ เธอย่อมถึงความเป็นผู้ควรเป็นพยานในธรรมนั้นๆในเมื่อเหตุมีอยู่ถ้าเธอมุ่งหวังว่าเราพึงกำหนดรู้ใจ ของสัตว์อื่นของบุคคลอื่น จิตมีราคะก็พึงรู้ว่าจิตมีราคะ
ด้วยใจด้วยใจ
ด้วยใจเจ้าค่ะ ของบุคคลอื่นด้วยใจคือจิตมีราคะก็พึงรู้ว่าจิตมีราคะจิตปราศจากราคะก็พึงรู้ว่าจิตปราศจากราคะ จิตไม่หลุดพ้นก็พึงรู้ว่าจิตไม่หลุดพ้น เธอย่อมถึงความเป็นผู้เป็นพยานในธรรม ในธรรมนั้นๆในเมื่อเหตุมีอยู่ ถ้าเธอมุ่งหวังว่าเราพึงจะระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากคือ ระลึกได้หนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้างเราพึงระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ ด้วยประการฉะนี้เธอย่อมถึงความเป็นผู้ควรเป็นพยานในธรรมนั้นๆในเมื่อเหตุมีอยู่ถ้าเธอมุ่งหวังหวังว่า เรา เราพึงเห็น หมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบัติเลวปราณีต มีผิวพรรณดีมีผิวมีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ เธอย่อมถึงความเป็นผู้ควรเป็นพยานในธรรมนั้นๆในเมื่อเหตุมีอยู่
พึงพึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์
อ๋อขออภัยเจ้าค่ะพึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์
พึงรู้ชัด
ผู้เป็น ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยประการฉะนี้ เธอย่อมถึงความเป็นผู้ควรเป็นพยานในธรรมนั้นๆในเมื่อเหตุมีอยู่ ถ้าเธอมุ่งหวังว่าเราพึงทำให้แจ้งด้วยเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ เธอย่อมถึงความเป็นผู้ควรเป็นพยานในธรรมนั้นๆในเมื่อเหตุมีอยู่จบสูตรที่แปดเจ้าค่ะ น้อมกราบ
สาธุเก่งมาก
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
นั่นอนุโมทนาสาธุท่านนฤมลพุทธิการ ผู้ บรรลุวิชานะ บรรลุวิชาที่ได้สาธยายพระสูตรอังคิกสูตรสัมมาสมาธิประกอบด้วยห้าประเสริฐได้สมบูรณ์แล้ว นะครับต่อไปก็เป็นการสาธยาย มรรควิธีนะเพื่อเข้าไปถึงการปฏิบัติ ใน วิชาจตุตฌาน พร้อมไหมครับ
พร้อมเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
จะพักสักห้านาทีไหม
แล้วแต่ท่านอาจารย์จะเมตตาเจ้าค่ะ
หรือพร้อมเลยเหรอ พักไหมหรือว่าจะไปต่อเลย
แล้วแต่ท่านอาจารย์เมตตาเจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวพักห้านาทีก่อนเนาะเดี๋ยวเราโทรไปใหม่สาธุ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุสาธุค่ะ
สาธุ